ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบเรื่องราวในหนังสือประวัติของพ่อปานต่อเป็นอนวุวาวันก่อนไปซ้ำกับับก่อนโน้นเกือบเต็มหน้าเลยมานิดเดียวเป็นว่าตอนนี้ก็มาต่อเลยว่าตอนนั้นก็สงสัย ว่าคนสี่คนเนี่ยเราถามเขาว่าไปไหนกันแต่แกก็เปิดบัญชีบอกว่าชื่อไม่มีในบัญชีไอเรื่องนี้จตมาบอกแล้วว่าตั้งแต่เป็นเด็กมีนิสัยว่าถ้าอะไรก็ตามถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงได้จะยอมละไม่ได้เด็กขัดต้องพยายามรู้ให้ได้ในเมื่อเขาไม่รู้ เราก็ต้องรู้เป็นวิสัยเดิมนี่เป็นวิสัยนักคน้นคว้าการค้นคว้าแบบนี้มีมาตั้งแต่เด็กฉะนั้นการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่บวชตามประเพณีเพราะว่าสงสัยว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเทวดามีจริงผีมีจริงพรมมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริง แต่ว่าการก่อนบวชการไปในรกไปได้เป็นปกติพอหลังจากการตายนี้เสร็จฟื้นคือกันมาก็ไปเที่ยวนรกได้จุดที่มีความสงสัยก็คือว่าสวรรค์และเทวดานางฟ้าสวยขนาดไหนไม่รู้พรมเป็นยังไงไม่รู้เปรตอสุรกายเป็นยังไงไม่รู้รู้ได้อย่างเดียวคือสัตว์นรกและขุมนรก นี่ช่วงสงสัยเป็นอย่างนี้ฉะนั้นการบวชจริงตั้งใจว่าจะบวชมาเพื่อค้นคว้าคําสอนอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจะต้องหาสวรรค์ให้พบจะต้องหาพรหมโลกให้พบถ้าภายในสามเดือนบวชย่างเอาจริงไม่พบก็อย่าถือว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่เต็มในความหลอกลวง เราก็ไม่ต้องการครบพระพุทธศาสนาต่อไปอันนี้นิสัยนี้มันเป็นนิสัยเดิมบรรดาญาติโยงพุทธบริษัทคําว่านิสัยนี้แก้ไม่ได้แต่ก็เป็นคุณใหญ่ที่ไม่ใช่ดีแต่อันกันดาษที่เป็นเสือเบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมเถนไม่ได้เป็นพระรหรันท่านสุธรรมเถนนะั่นถ้าไม่ได้เป็นพระรหรันแต่ว่าท่านทรงพระไตรปิฎก ตอนนั้นท่านก็ทรงทรง,งท่านลงตนว่าท่านเองเนี่ยดีกว่าพระโมคคัลลาภาษาลิบทีิอีกเพราะว่าท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกแต่ว่าไอความสามารถก็สู้ไม่สู้อาหารัรนตสพระโสดาบันก็ไม่ได้เพราะท่านเป็นผู้ยังไม่ได้ทรงฌานโลกี ต่อมาองค์สมเด็จพระจินสีเห็นว่าพระสุธรรมเถรท่านลงตัวนเกินไปมีมานะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณหวังจะให้ท่านปฏิบัติความดีให้รู้ว่าไอาการรู้แต่เพียงตำราเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เวลาที่ท่านสุธรรมเถรเข้าไปหาท่าน <c oughs> ท่านก็นเรียกว่าอะไรครัวเวลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาที่ท่านสุธรรมเถรลากลับท่านก็นถามว่าเอาขลัวใบลานเปล่ากลับเราหรือคำว่าใบลานสมัยนั้นนางสีเข้าจานลงที่ใบลานเว้นอันว่าคนที่รู้ตำราดีเนะี่ยสมเด็จปัญจนสีหมายความว่าเป็นโมคะบุรุษที่ปฏิบัติให้ขจิตเข้าถึงคุณธรรมไม่ได้ คำว่าโมฆะบุรุษหมายความบุรุษที่ไม่มีประโยชน์เหมือนกับคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยฉจน้นพระสุธรรมเถนอยู่ในสมัยนั้นจบพระไตรปิฎกแล้วก็จบพระไตรวิฎกในสมัยพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย <c oughs> เป็นการจบที่ไม่มีการเลอะเลือนไม่มีการผิดจบแบบที่ถูกจริงๆแต่กำลังใจไม่ได้ฌานสมาบัติ ไม่ได้เป็นพระอดียเจ้าพระพุทธเจ้ากล่าวว่าขัวใบลานเปล่าตอนนี้ถ้าจะมาเวลานี้คนที่ถือแต่ตำลายเฉยๆเรียนจบชั้นนั้นชั้นนี้เนะี่ยจะเป็นขัวใบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมถินหรือไม่อันนี้ก็ขอฝากไว้กบับบรรดาญาติโยมพูธธบริษัทด้วยเรามาเล่าเรื่องของเราต่อไป ว่าเมื่อตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเขาไม่ตามใจเราเราสงสัยก็คิดว่าอีตาเท่าหัวงูนี่ไอตาผู้นี้เนี่ยมันเป็นคนดีหรือคนบ้ากันแน่นี่ไม่รู้ใครดีใครบ้านะคนสี่คนบ้าหรือว่าคนคิดบ้ายังไม่แน่ฟังกันต่อไปไม่คิดในใจว่าเราถามอย่างหนึ่งแต่หมอก็ทำอย่างหนึ่ง เรื่องการไม่ละความพยายามมันก็เกิดขึ้นวันดีละพวกแกปกปิดฉันฉันก็มีมือมีเท้ามาีมาแล้วม,นะมาแล้วนายโยมนะมาแล้วตัวนี้มาแล้วเมื่อแกไม่ต้องการให้ฉันรู้ฉันจะต้องพยายามรู้ให้ได้พวกแกจะเดินขบวนไปทางไหนกันมันเป็นเรื่องของแก เมื่อแกเดินไปได้ฉันก็ไปได้เท้ามันเป็นของฉันการหยับร่างกายขยับไปขยับมามินมันไม่เหนื่อยมันไม่เมื่อย,ม,ม,อยมันไม่ล้ามันเบาทุกอย่างลองก้าวเร็วก้าวช้าร้องวิ่งไม่มีความรู้สึกหนุย่ยเหนื่อยร่างกายมันเบาจริงๆเป็นอันก็ตัดสินใจว่าเอาไปไหนก็ไปกันในเมื่อเขาปิดเราเราจะต้องรู้ให้ได้ นี่เหมือนกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังพระเทศว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพรหมมีจริงและก็ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าถ้าปฏิบัติแบบนี้นะเป็นพระอริยะได้เป็นฌานสมาบัติได้แต่ว่ามึดมึดแบบสุขาวิปัสสโกถ้ายาใจเห็นเทวดาเห็นสวรรค์เห็นนรกต้องเจริญสกรรมฐานในด้านเตวิโช ถ้าอยากจะไปเห็นได้จริงๆต้องเจอเจอในกรรมฐานในด้านอภิญญาถ้าอยากจะมีความรู้รอบมีฤทธิ์ด้วยก็ต้องเจริญแบบปฏิเสัมิทัปโตปฏิเสัมิทายานเมื่อเรารู้ว่าพระพุทธศาสนาให้แนะคำแนะนำวิธีสอนวิธีปฏิบัติไว้ก็จงอย่าแบกแต่หนังสือเฉยๆแบบท่านสุธรรมเถร ต้องปฏิบัติตามให้มันเข้าถึงจุดของความเป็นจริงพยายามทำให้ได้แต่ว่าเวลานี้บรรดาท่างพุทธบริษัทชายและหญิงตั้งแต่เด็กนักเรียนอนุบาลถึงด็อกเตอร์และตั้งแต่เด็กเล็กของชาวบ้านถึงคนแก่ถ้ารายการตั้งแต่พนน้อยถึงพนเอกตัวอย่างก็คือพลเอกทวนทองสุวรรณทั์ นี่ท่านทำกันได้แล้วก็คล่องแคล่วขนาดเป็นครูสอนคนในเรื่องของปิญญาสมาบัติถ้าวันดาท่ามพุทธบริษัทฟังพระทันเทศมีความสงสัยนะว่าปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนในด้านวิชาสามภิญญาและปฏิสสมิทายานเพื่อเห็นผีเห็นท้าววัดาแนละอาตมามีความมั่นใจ ว่าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่ขั้นทธงกระบดมาในพุทธศาสนาเวลานี้ <c oughs> ที่ท่านมีความรู้ดีเรียนจบมาแล้วหรือเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะอาตมามีความมั่นใจว่าพระทุกท่านเนี่ยท่านทำได้ทุกองคจากนั้น้าว่าบรรดาญาโยมพุทธบุตรบริษัทมีความมาสงค์เรื่องนี้ก็ของไม่เป็นของไม่ยาก ไปขอศึกษากับท่านเถกวันดาญาติโยมพุทธบริษัทเพระพระที่จะบวชเข้ามาในพุทธศาสนานี้มีคติอยู่อย่างหนึ่ง <c oughs> ซึ่งเป็นกฎข้อบังคับที่พระเจ้าทรงให้ปฏิบัติก็คือหนึ่งอาทิเสียนสิกขาท่านยาทุกองค์ท่านก็ปฏิบัติสิงเคร่งคัดด้วยกันทุกองค์อาทิจิตสิกขาท่านทรงชานสมาบัติทุกคน อาที่ปัญญาสิกขาท่านเจริญวิปาาัสนาญาณต้กิเลสเป็นสมุทเฉติบหานทุกองค์ในเมื่อทุกองค์ท่านทรงคุณธรรมแบบนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทไปถามเถอะไม่ว่าองค์ไหนท่านบอกได้ทุกองค์เพราะว่าท่านทำได้ทางนี้ก็เว้นไว้แต่ว่าพระที่บดภาษาเดียวบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ท่านเพิ่งเข้ามาใหม่จะเพื่อไมืกวนใจท่านแต่เวลาที่ก้าวไปขา้างหน้าศึกพอศรอเดียวก็ไม่แน่นักเพราะว่าบรรดาเด็กๆและฆรวาสคือเด็กตั้งแต่อนุบาลถึง็อกเตร์เด็กเล็กของชาวบ้านถึงคนแก่าราการผู้น้อยถึงผู้ใหญ่ที่เป็นคราวายก็าําได้กันเยอะ <c oughs> ถ้าท่านบบนี้บวชเข้ามาเพียงแค่บวชมาหนึ่งนาทีก็ถามท่านได้เลย และก่อนที่ไม่บวชเขาก็บอกได้บางทีเราจะไม่แน่ใจฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่ใช่เป็นของหนักใจบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทอยากจะปฏิบัติเพื่อเห็นผีเห็นทวันดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมไปถามพระทุกองค์อาตมาคิดว่าที่ท่านบวชเข้ามาแล้วท่านคงทําได้ทุกองค์เพราะตั้งใจจริงถ้าคุยกันต่อไป เมียเขาเดินห่างไปประมาณสักครึ่งกิโลเมตรอาตมาก็สะกดรอยตามเข้าไปเขาเดินไปตามทางทิศเหนือแต่ไปได้ไม่ไกลนักเขาก็หักเข้าป่าไผ่เขาก็เดินเข้าไปในป่าไผ่ไอ้ป่าไผ่นี่มันเป็นทางเล็กๆแต่ความจริงถ้าจะวัดก็ตามระยะทาง <c oughs> ระยะทางที่เดินไปตามปกติจะเห็นว่าไม่มีป่าเลยในยามปกตินะแต่เวลานั้นมันมีป่าได้ยังไงการเดินก็รู้สึกเดินไปเดี่ยวเดียวแต่ว่ามาคิดตอนหลังว่าการเดินสมัยนั่งกายมันเบามันคงจะเดินเร็วกว่าปกต,ติเวลานั้นถ้าเดินไปทางทิศเหนือถ้าจะไปถึงป่าเราก็ต้องใช้เวลากันไม่น้อยกว่าสามวัน มันถึงจะถึงป่าแต่ป่าที่มองเห็นก็ไม่ใช่ป่าที่เคยไปอีกไม่ทราบมันมันป่าอะไรในครา้ไอป่าที่ไปเป็นป่าไผ่ในป่าไผ่มีทางเล็กๆเ,เดินรถเลี้ยวเคี้ยวคดไปตามทาง <c oughs> แล้วก็มีเขาต่ำๆขวางเป็นระยะระยะข้ามเขาลูกนี้แล้วข้ามลูกน้นข้ามลูกน้นแล้วก็ข้ามโูกนี้ ข้ามเขาไปประมาณสิบลูกในที่สุดก็ถึงเขาใหญ่แล้วก็สูงมากมันยาวเพียงใดเนี่ยแต่มาไม่ทราบแล้วมันยาวแล้วก็สูงมากประมาณไม่ได้แต่คนที่เป็นหัวหน้าเขาขึ้นไปก่อนเมื่อเขาถึงถึง,ถ,งถึงย่อยเขาก็กางมาชีออกเพื่อตรวจผล <c oughs> หมายถึงว่าตรวจปริมาณคนของบุคคลที่ไปด้วยเมื่อขึ้นไปเขากลางบัญชีแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าในบัญชีก็เาอาอชื่อในหนึ่งในกอสองในขอสามนางคอเขาว่าอย่างนั้นนะเป็นว่าครบคนสุดท้ายพอครบคนสุดท้ายเขาก็บอกครบพอดี พอบอกครบพลดีก็อาตอมาก,ก็พอดีโผล่กันไปเหมือนกันโผล่พลอด,พอดีเป็นคนที่เกินไปนหนึ่งคนพอโผล่ขึ้นไปรู้สึกว่าท่านทั้งสี่คนมีความรู้สึกว่าตกใจมากต่างคนต่างท,งทั้งกถางว่าพอหนูนี่มาทำไมหลานถ้าตามมาทำไมนี่ลุงบอกให้ขึ้นบ้านหลานไม่ได้ขึ้นหรอกหรือหมายท่านพูดสวย ก็บอกกับท่านว่าเมื่อลุงเพื่อผมถามคุณลุงนี่ก็รับว่าคุณลุงไปไหนกันแต่ทั้งสี่ลุงเนี่ยแทนที่จะตอบกับผมว่าลุงไปไหนแต่คุณลุงทั้งหมดก็กลับบอกว่าไม่มีชื่อในบัญชีแล้วก็จุงมือผมไปที่บันไดผมสงสัยว่าน,นิสัยของผมเนี่ยมาถ้าสงสัยอะไรผมจะต้องทำทุกอย่างให้มันรู้ให้ได้ แต่ใน,นเมื่อคุณลุงทำให้ผมสงสัยผมก็ต้องเปลี่ยนความสงสัยเมื่อผมถามว่าลุงไปไหนลุงก็ไม่ยอมบอกผมผมก็ต้องตามลุงมาดูาให้มันหายสงสัยแล้วก็ถามท่านลุงว่าผู้นั้นเนี่ยเขาไปไหนกันขอรับบรรดาท่านสี่ลุงได้ฟังแล้วก็พากันหัวเราะฟันขาวแม้แต่ตัวดำหมี ตัวดำหมีแล้วก็ฟันขาวรู้สึกฟันขาวเป็นพิเศษมันก็มุกไฟความดำมันขัดท่านหัวเราะแล้วท่านกบพากันบอกว่าหลานรักลุงน่ะไปรับพู้นี้เข้ามาเอามาส่งนรกเฮค,ความจริงคนไปน,นรกนี่ก็ดีเหมือนกันนะญาติโยมพุทธบริษัท เราจะไปนรกเนี่ต้องถือว่าเป็นแขกครับเชิญนะก็มีหน่วยกองเกียรติยศสี่ท่านมารับไหมก็น่าไปในโยมนะใครจะไปก็ตามใจวิธีไปไม่ยากหรอกคือละเมิดศีนห้าอากตันโูไม่รู้คุณคนเหลืองเล็กๆขาดพรมิหารสี่มีอคติสี่เท่านี้นะไปนรกสบายๆโย,ยมไปสบาย ใครอยากจะไปอาตมาจะสนับสนุนนะไปได้อาตมาเนี่ยเป็นคนตามใจคนใครอยากจะไปเป็นสัตว์นรกอาตมาก็ช่วยถ้าไม่มีแต่เขาไม่ช่วยในะแนะนําให้นะอยากจะเป็นเปรตอยากจะเป็นอสุกอสสุรกายอ,อยากจะเป็นสตัสสิชันอาตมามีความรู้ความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนให้อาตมาจําได้ ใครอยากจะเกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวมดาเกิดเป็น,น,นพรหมปณิพานพระพุทธเจ้าสอนไว้ก็ยังจำได้มีทางที่จะแนะนำได้แต่พาไปไม่ได้นะใครอยากจะไปนรกเราก็บอกอน,นี่แนะนำง่ายหน่อยโยม <c oughs> เป็นวิชาที่เรียนไม่หนักรู้สึกแนะนำง่ายถ้าอยากจะไปอยากสวรรค์อยากไปพรหมปณิพานเนี่ยรู้สึกหนักใจนิด,นด เพราะว่าหนักใจนี้นี่เกรงว่าญาติโยนจะปฏิบัติยากเอา,อางี้ดีกว่าเป็นว่าอยากจะไปสวรรค์ไปพรหมแล้วก็ไปนิพพานก็ไปถามท่านผู้คงรเรียนที่ท่านเป็นมหาปร,รียาได้ปริญญาเป็นเนะครูเป็นพระราชาคณนะเป็นสมเด็จท่านพวกนี้ถ้ามีความรู้สูงท่านสอนไปได้ แต่ว่าใครอยากจะไปนรกมหาธรรมาก็แล้วกันธาตมาคล่องวิชานี้เอคุยเรต่อไปเป็นอนุมาก็ก็บอกว่าถ้าลุงไปรับพวกนั้นเข้ามาส่งนรกโอ้พอฟังแล้วก็น่าสนใจ <c oughs> อยากจะรู้มันนานว่านรกเนี่ยมันเป็นยังไงอยากจะเห็นเห็นห้แก่เล่าให้ฟังพระเล่าให้ฟังอา่า ตอนนี้แตนสือโบเจ้าว่าเจ้าว่าเลวนะเจ้าว่าเลวก็ไม่เชิงคนที่จะลงนรกเนี่ยก็มีเกียรติมีเทวดามารับในตามหนังสือนะเมื่อกี้อันอาตมาพูดนอกหนังสือมันก่อนจริงก็ไม่เลวจริงๆมีเกียรติมากใครๆก็อยากจะไปใครอยากจะไปก็ได้เชิญตามสบายนี่ตามหนังสือแต่ได้ว่าลูกแกะหมายถึงอาตมาเอง จะไม่ขอร่วมทางไปด้วยแต่ใครไปจะช่วยแนะนำทางให้ต่อมาก็จะได้ถามคุณลุงว่าคนที่คุณลุงเอามาส่งนรกเนี่ยเขาทำความผิดอะไรครับคุณลุงที่ไปหัวนหน้าก็บอกว่าคนที่คนนี้คือคนพวกนี้นะในก่อนที่เขาจะไปเกิดเป็นมนุษย์นี่ย เขาเคยถูกลงโทษในโลกมาแล้วครั้นเมื่อหมดโทษเขาก็มีโอกาสไปเกิดไอการไปเกิดเนี่ยก็มีความประสงค์ให้เขาไปทำความดีต่อแต่ว่าคนผู้นี้ก็กลับทน,นงตนไม่สร้างความดีหนึ่งชอบการฆ่าชัดบ้างสองชอบการลักทรัพย์บ้าง สามชอบการประพฤติผิดในกรรมบ้างสี่ชอบโกหกบ้างแล้วก็ห้าชอบดื่มสุรามีไรบ้างแล้วก็หกก็มักจะเป็นคนมีความอากตันยูไม่รู้คุณคนบ้างเจเป็นผู้ใหญ่ไม่ทรงอยู่ในคุณธรรมของความเป็นผู้ใหญ่คือไม่ทรงพรมีหานสีมีอคติสีบ้างอย่างนี้เป็นต้นหลาน าการที่จะต้องมานรกมันหลายอย่างด้วยกันแต่ได้ว่าในฐานะที่เขาเลวมาแล้วแล้วก็พ้นความเลวมาทําความเลวต่อนี่แปลว่าเขาไม่เขาไม่เขิดหลับได้ด้งความเลวก็ต้องเอามาอบรมสั่งสอนให้เขาเกิดความเข้าใจโอ้โหวีธีอบรมนี่เพราะดีมากอ่านหนังสือต่อไปท่านบอกว่า เพราะว่าพวกนี้ไม่เคารพศีลไม่เคารพศีลทำควายคายความเมตตาปราณีเมื่อทําชั่วอีกเขาก็ต้องนำลงมาลงโทษอีกเป็นการสั่งสอนเพื่อความขิดหลับว่าแล้วท่านก็ชี้ให้ดูทั้งด้านทิศเหนือให้ด้านทิศเหนือนี้ต้องลงไปจากเขาก่อนจะจ,ะจะึงจะถึงผืนแผ่นดินใหญ่ ความจริงนรกไม่ได้อยู่ติดดินตามที่เราคิดเด้อแล้วพูดกันมันมีพิภพิธต่างหากจากของปราชา์พิพของมนุษย์คือมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งต่างหากไม่ใช่ว่านรกแล้วก็ลงไปใต้ดินไม่ใช่อย่างนั้นมันคนละโลกและก็เป็นโลกที่มีเป็นโลกที่ใหญ่มากใหญ่กว่โลกมนุษย์ไม่รู้เท่าไหร่ โลกมนุษย์นี่รู้สึกว่าจะเป็นจุดหนึ่งเล็กๆของมาของโลกคอนรกันเองเป็นเพนักคุ้มหนึ่งในยมโลกยนรกก็ใหญ่กว่าโลกมนุษย์มากเมื่อท่านเชียให้ดูก็มองตามลงไปเห็นผืนแผ่นดินใหญ่ใหญ่โตวกว้างขวางยังมีที่ว่างอีกมากโอ้โห นี่ใครๆจะไปปลูกบ้านที่นั่งก็ได้นะแต่หาซื้อที่ยากเข้ามาอย่างนั้นตามสื่อว่างั้นนะที่นั่งเขาแจกฟรีคนที่ไม่อยากไปเขาก็ยังมารับให้ลงไปนี่ไหมคราบทำความชั่วแล้วไม่อยากไปแต่ว่าคนที่นั่นก็ใจดีที่ก็ไม่ต้องเช่าที่ก็ไม่ต้องซื้อฮบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ คึกสาหาหรือไฟก็ไม่ได้สันภาวุก็สับฟันได้โดยไม่ต้องใช้กำลังกายอย่างใดเลยดีมากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอัตโนมัติท่านญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟังใครอยากจะไปก็เชิญนะตามสบายเอาคุยกันต่อไปว่าต้น,นแสดงว่าสแสดงว่าที่ที่ไอ้ที่บริเวณนั้นมีความกว้างมากและก็ มีความต้องการคนเยอะด้วยสิเป็นการต้องการของคนหรือว่านักจัดสรรที่จะไปจับจองจัดสรรบ้างก็คงจะดีเหมือนกันแต่ความจริงเวลานี้ไม่ต้องจัดเขาจัดไวให้แล้วนะเพราะวาเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทษด,ดื่มสุรากับการเมปาณาธิบัตบัญชีเขาเต็มจ้ะ บัญชีเขาเยอะเคยไปถามไม่เห็นต้นนิ้วพขแล้วเห็นคนกับต้นนิ้วมันพอดีพอดีกันเดินขึ้นคู่กันแม้น่ารักหญิงหนึ่งชายหนึ่งไม่มีใครมาข่วนพร่ำร้อยกอดรักพอดรักกันบน,นต้นนิ้วสบ,สบายไม่มีใครรบกวนแต่เวทีพร่ำร้อดของท่านนะ่ะโอโ้โหพร่ำร้อดแบบเลือดไหลโสมไม่อาวัก เชิญตามสบายใครต้องการก็ไปถามนายนิติาบาลบอกว่าไอ้ต้นนิ้วของคุณเนี่ยมันพอดีกับคนที่ลงมาเวลานี้คนมีโทษกาเมสุมิชาจายกันมากดื่นดาดแท้กมาพร้อมๆกันนี่คุณปลูกทันเลยนายนิติาบาลเท่านก็ย,ยิ้มแต่บอกไม่เป็นไรหรลานไม่เป็นไร ที่นี่ต้นไม้ทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติมันเป็นของคู่บุญบารมีกับคนที่เขาทำความชั่วในด้านกามเมสุมชาจาร์จากนั้นเมื่อบคุคคลพวกนี้ตายลงมาเมื่อไรไอ้ต้นยูมันก็เกิดขึ้นรับรองพอๆกับคนที่มาไม่ต้องห่วงไอ้ดีเหมือนกันไอ้บ้านแกเนี่ยไม่ต้องปลกูก เป็นอนุนวาสกันตามนงสือต่อไปนี่ออกนอกเสียไปนิดนะแต่ของจริงนะแล้วก็มองลงไปในที่เห็นนะลองมองลงไปเห็นเห็นทีท่ทั้งทั้งที่มีอาคารสามหลังอ๋อบริเวณกว้างขวางใหญ่โตมากแต่ว่าปรากฏว่ามีอาคารสามหลังอยู่จุดหนึ่งนะคือ,อจุดหนึ่งนี่มันมีอาคารสามหลัง แล้วก็มองเลยจุดนั้นไปทางด้านเหนือจะเห็นแบคารสวยงามหลายหลังแต่ว่าเป็นสภาพของวิมานแต่คายสามหลังที่เห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้ตาและมีบริเวณกว้างเป็นที่ที่อะไรละ่ะเป็นที่วิพากษาแล้วรอบๆในลายกว้างขนด้านนามีคนยืนอยู่ทางด้านซ้าย ใ่ที่มองลงไปยืนอยู่แล้วมองคนในความจริงมันไม่เป็นพันแล้วนะไม่รู้ว่าจะนับยังไงก็คิดว่าจะคนจะนับเป็นหมื่นแล้วเป็นแสนคนแต่หนสือบอกเป็นพันคนในความจริงไม่ใช่มีคนตัวโตๆนะคนธรรมดาย,ยืนอยู่แล้วก็มีตัวโต,วตวขนาดตง่ง แค่ว่าหน้าตานี่โอ้โหก็ะโยกยี่ยงยิง่งตัวท่าทางแกบูดบึง้งไม่เหมือนลุงสี่คนลุงสี่คนเนี่ยท่านพูดแล้ท่านก็ยิ้มดูสิว่าท่านตาใจท่านดีแต่ว่าตาพวกถ้ามึงถึงถือหอกบางทีอเงาบางทีอก็บเหล็กใหญ่เป็นไฟบ้างแกยืนคมคุณคมอยู่เป็นหมูหมูเยอะแยะแกยืนถือหอกหน้าทํามึงถึง แสดงว่าการควบคุมนั้นก็เป็นผู้ควบคุมพวกนั้นในมากมายอาคารจำนวนสามหลังหลังกลางลึกขก้ไปเป็นหลังใหญ่สุดมีคนเข้าออกไม่ขาดสายคนเข้ามีพวกตาตัวโตๆดำๆในกรนนำเข้าไปทีละกลุ่มแล้วก็มีพวกดีสวนออกมามีพวกตัวโตๆดำหน้า พอออกมาแล้วนะจาคารนก็เดินเลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออกเลี้ยวซ้ายเดี้ยวซ้ายที่จะออกมานี่นะออกมาหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออกอเรื่องทิศนี่เพียงเทียบในเมืองมนุษย์เท่านั้นนะสำหรับของเขามีทิศเปล่าก็ไม่ทราบสำหรับเมืองนรกก็ดีเมืองสวรค์ก็ดีพรหมก็ดีนี่หรือนิพาน เขาไม่มีพระอาทิตย์เป็นเครื่องวัดทางทีศนทิศทางอะรรบันดาท่านพุทธบริษัทแม่กำลังจะสนุกเชียวนะมองเวลานาฬิกานี่เดินเร็วจริงๆเอาอีนี้หนึ่งไมื่อคนเข้านอกออกในคนนึกสงสัยว่าพวกนี้เนี่ยเขาเอ่าเข้าไปไหนกันนะเดี่ยเดี๋ยวจะหามไม่พบซสะแล้วนะ คนพวกนั้นเขาไปเขาไปบ้านหลังไหนไปบ้านหลังนั้นทําไมสงสัยนะสงสัยว่าคนที่มาเนี่ยมายืนอยู่ข้างนอกคอยหน้าซีดหน้าเสียวสําหรับพี่แกทางหลายก็น่าเบืงอคึองจอไม่ไม่ยิ้มแล้วก็สงสัยเขาเข้าเขาออกกันทาไมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท้งหลายเขาแยกเข้าเขาแยกออกกันทําไมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาเสียแล้วนะ แต่เรื่องของเราวันนี้มันก็หมดเวลาในบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทเอาไว้คุยกันวันหน้าดีกว่านะวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี